อันนั้นมากเลย ปลาอะไรครับไม่รู้ แวบแวบ อู้ แห้งเถอะ ผ่านไปแล้วสามนาทีครับนี่เพิ่งตั้งกล้องถ่ายอู้ มันเห็นตัวใหญ่อยู่ติปะ
ห่วย ตัวนี้คุ้มเนี่ย
อุ้ยปลาปลายี่สกว่ะ ยี่สกก็นวลจันทร์นี่นะครับตัวใหญ่มาก
หลิวโดนนะครับ ฐานเบิร์นแห้งก่อนฐานเบิร์นแห้งก่อน
พอถอยออกจะไปจับกล่องมันเออถอยนะยืดสิ ให้มันเห็นเออเห็นส้มกันเลย เห็นหมดอยู่นะ อู้ตัวไงครับ
อืม
ตะเพียนใหญ่ครับ ตะเพียนโดดไงเลย นี่งั้นปวดไงตะเพียนเลยวะ
วางกล่องเราไปตากล้องมะ
แล้วจักเอาเองก็ได้ใช่อยู่เลย ปวดตะเพียนนะครับ
ตอนนี้ตากล้องร้อนนะครับ
ปวดตะเพียนนะครับ
ถอยมาถอยมาถอยมา มันเบิดแห้งแล้วมันเบิดแห้งแล้ว
เอาหัวไปตักเนี่ยตั้งไว้นี่ สู้นานแล้วครับสู้นานแล้ว
นะ ถอยมา น้องกินเบียร์เลย
พอจะให้คน
ส่วนมันเนาะ
เอาจุ่มลงน้ำไป จุ่มลงน้ำแช่ไว้แช่ไว้แล้วอาจจะล้างมาใส่แช่ไว้อะไรแช่ไว้ นกขึ้นไปเนี่ย ดึงจับจับสวิงไหมโอ้
โอ้โห
ไม่ได้ตั้งกล้องครับ ใหญ่มาก โอ้เป็นสามโลจริง น่าจะสามขึ้นครับสามบวก โอ้
ถ่ายรูปไปหน้าปะ